ตอน หมู่บ้านเสียงไซเรน ฮายามะคิดจะทำอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ดูเป็นอันตรายมากจนหลวงพ่อต้องเข้ามาห้าม เพราะสิ่งที่ฮายามะจะทำ มันจะทำให้หมู่บ้านต้องถูกทำลาย แต่ฮายามะก็ไม่สน เดินตรงไปเอาตู้เก็บของออก ราวกับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้น จากการพูดคุยของทั้งสอง ดูเหมือนว่าฮายามะจะไม่พอใจที่ตัวเองไม่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้าน พร้อมกับบอกด้วยว่าเขาคือพ่อมดบนดำดอลแมนที่กลับชาติมาเกิด และเขาจะสาปแช่งยามาอุจิคนที่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแทนเขา และในตอนนั้น ฮายามะกำลังจะเปิดห้องใต้ดินเพื่อที่จะลงไป และหลวงพ่อก็เข้ามาห้ามตามคาดแต่นั่นเป็นแผนที่ฮายามะจะผลักหลวงพ่อตกลงไปในนั้นเพื่อใช้เป็นเครื่องสังเวยในบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาสองเดือน โดยเหตุการณ์ปัจจุบันก็อยู่ที่เมืองเมืองหนึ่ง ในตอนนั้น เคียวจิได้รับไปรษณียบัตรจากแม่ของเขา ในตอนที่เขากำลังจะอ่านไปรษณียบัตรนั้นก็มีข่าวรายงานหน้าจอทีวีพอดี โดยเนื้อหาของข่าวนั้นเกี่ยวกับคดีลักพาตัวเด็กทารก ซึ่งตอนนี้ทำให้ประชาชนทั่วญี่ปุ่นตื่นกลัวกับคดีนี้มาก เพราะยอดของเด็กทารกที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อคืนมีมากกว่าสามร้อยคน คาดว่าช่วงก่อเหตุของคนร้ายนั้นน่าจะเป็นช่วงดึกสงัด ในช่วงที่คดีนี้เป็นข่าวใหญ่ครอบครัวหลายๆครอบครัวต่างก็พากันนอนไม่หลับ เพราะกลัวลูกของตัวเองจะถูกลักพาตัวไป ในเวลาเดียวกันคิวอิจิก็อ่านไปรษณียบัตรของแม่ไปด้วย โดยเนื้อหาในนั้นคือพ่อของเขาไปทำงานที่โรงงานที่เปิดใหม่ และแม่ของเขาก็จะชวนให้เคียวอิจิไปทำงานที่บ้านเกิดดู เคียวอิจิที่ยังไม่รู้รายละเอียดก็กล่าวว่าจะโทรไปถาม แต่แม่ของเขาก็ไม่รับสาย ในคืนนั้น เขานอนไม่หลับ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงตีสาม ในตอนนั้น เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากนอกหน้าต่าง และสิ่งที่เขาเห็น คือหญิงวัยกลางคนมาอยู่ตรงระเบียง จากนั้น เธอก็หายไปอย่างรวดเร็ว แม้เคียวอิจิจะยังไม่แน่ใจว่าเป็นใคร แต่เขากลับรู้สึกเหมือนแม่ของเขากำลังมองเขาอยู่ เช้าวันถัดมา เคียวอิจิก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านชิโรเบะ บ้านเกิดของเขานั่นเอง ในขณะที่เดินทางอยู่บนรถเขาได้พบกับโชโกะ คนรู้จักของเขาเองก็กลับไปที่หมู่บ้านเหมือนกัน เพราะพ่อของเธอป่วยซึ่งพ่อของเธอคนนี้ก็คือยามาอุจิ ผู้ใหญ่บ้านของที่นั่นนั่นเอง แต่เพราะล้มป่วยช่วงเลือกตั้งเมื่อสองเดือนก่อน เธอเป็นห่วงพ่อของเธอมากเพราะหมู่บ้านค่อนข้างห่างไกลความเจริญคนหนุ่มสาวต่างก็พากันเข้าเมืองไปทำงานกันหมด ราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีแต่คนสูงอายุ แต่เพราะมีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เข้ามา หลายๆอย่างในหมู่บ้านเลยเริ่มเปลี่ยนไป คนคนนั้นคือไฮยามะ พอคิวอิจิได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจมาก เพราะเขารู้จักชายคนนั้นในนามคนเช้าโช คนที่เที่ยวประกาศตนเองว่าเป็นพ่อมดกลับชาติมาเกิด ทั้งๆที่อายุเพิ่งจะสามสิบต้นๆ พอถึงที่หมาย เคียวจิกลับรู้สึกว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันดูร้างชอบกล พอเดินถึงทางแยก เขากับโชโกะต่างก็แยกทางกันกลับบ้าน พอไปถึงบ้าน เขาก็พบว่านาของบ้านนั้นมีหญ้ารกรุงรังไปหมด เมื่อเคียวจิไปทักทายแม่ของเขา เขากลับรู้สึกว่าท่าทีของแม่เขาเปลี่ยนไป แม่ของเขาบอกว่าที่หญ้ารกรุงรังแบบนี้ เพราะเลิกเป็นชาวนาแล้ว และไปทำงานที่โรงงานแทน แม้จะเพิ่งมาถึงได้ไม่นาน เคียวจิก็ออกไปเดินเล่นข้างนอก และเขาก็คิดที่จะไปหายูคาริเพื่อนสมัยเด็กของเขา พอไปถึงบ้านของยูคาริ ก็ราวกับว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย เคียวจิเลยอ้อมไปทางหลังบ้าน แล้วคิดจะปีนต้นไม้เพื่อไปดูเหมือนที่เคยทำในสมัยเด็กๆ พอปีนขึ้นไปถึงชั้นสอง ก็พบว่ายูคาริยังอยู่ในห้อง แต่เธอนั้นนั่งนิ่งๆไม่ไหวติง แม้เขาจะเรียกเธอเท่าไหร่ เธอก็เหมือนจะไม่ได้ยินเลย ความรู้สึกของเคียวอิจิเริ่มชัดเจนเข้าไปทุกทีแล้ว ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันแปลกเกินไป เที่ยงแล้วก็ไม่เห็นมีคนเดินผ่านมาเลย นานๆทีถึงจะเห็น แต่ก็มีแต่คนแปลกๆ สักพักเขาก็ไปเจอกับโชโกะ และเธอก็ชวนเขาไปดูบางสิ่ง โชโกะพาเคียวจิไปที่โบสถ์ เพราะพ่อของเธอและหลวงพ่อเป็นเพื่อนกัน พ่อของโชโกะเลยบอกให้เธอไปดูหลวงพ่อให้หน่อย เพราะตอนนี้ก็ขาดการติดต่อไป แต่พอไปถึงก็อย่างที่เห็น โบสถ์ถูกทำลาย หลวงพ่อก็หายไป เรื่องราวแบบนี้ทำให้เคียวจิสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ และพอเขาพูดถึงยูคาริ โชโกะก็เห็นยูคาริกำลังเดินคนเดียวใกล้สะพานริมแม่น้ำ พอเดินเข้าไปทักเธอ ยูคาริก็ทำเหมือนจะไม่ได้ยินอีกครั้ง แต่พอโชโกะเพ่งเล็งดีๆ ก็พบว่ามีเลือดไหลออกจากหูของยูคาริด้วย ยูคาริบอกว่าเธอเป็นคนทำเอง และยังบอกให้เคียวอิจิทำเหมือนกับเธอด้วย เพราะไม่อย่างนั้น เสียงไซเรน ในตอนนั้นยูคาริยังพูดไม่จบ เธอก็เปลี่ยนเป็นบอกว่าพ่อกับแม่ของเธอถูกกินไปต่อหน้าต่อตา และพอสังเกตว่ามันพลบค่ำแล้ว เธอก็รีบวิ่งหนีไป โชโกะเริ่มทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างในหมู่บ้านมันดูแปลกไปหมด ตอนที่กำลังเดินคุยกันอยู่นั้น เคียวจิก็สังเกตเห็นค้างคาวที่กำลังบินอยู่ ตัวของมันใหญ่มาก และเขาก็ว่าจะตามไปดู แต่โชโกะก็ไม่เอาด้วย และเธอก็วิ่งกลับบ้านไป พอยิ่งมองให้ชัดๆค้างคาวตัวนั้นมันเหมือนกับปีศาจในหนังสือสยองขวัญของยูคาริเลย พอเคียวจิคิดได้เขาก็เดินไปอีกนิด และเขาก็ได้พบเข้ากับบางสิ่ง ที่เหมือนหอคอยที่สูงใหญ่ ตัดมาที่บ้านของโชโกะ ที่ยามาอุจินอนป่วยอยู่ ก็ได้ทราบมาจากโชโกะแล้วว่าเพื่อนของเขาหายไป เขาเลยบอกให้โชโกะรีบออกไปจากหมู่บ้าน เพราะการที่โบสถ์ถูกทำลาย อาจเป็นฝีมือของไฮยามะ และไฮยามะเองอาจไปปลดปล่อยสิ่งที่ถูกผนึกไว้ใต้โบสถ์ก็เป็นได้ ยามาอุจิเล่าให้โชโกะฟังว่าบันทึกเก่าแก่ของโบสถ์นั้นได้บันทึกไว้เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ที่ตอนนั้นมีพ่อมดปะปนมากับหมอสอนศาสนา คนที่ชื่อดอแมน ได้ใช้มนต์ดำเพื่อเรียกซาตานออกมาสามตัว ทั้งกินคน วางเพลิง และเรียกคนด้วยเสียงที่น่ากลัว แต่ด้วยความร่วมมือของคนในหมู่บ้านและหมอสอนศาสนาทำให้ปราบซาตานไปได้สองตัว ส่วนอีกตัวนั้นถูกผนึกไว้ใต้โบสถ์ และตอนนี้ ก็ดูมันจะสายเกินไปแล้ว ซึ่งอาจจะซ้ำรอยเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนก็เป็นได้ ยามาอุจิเลยเน้นย้ำกับโชโกะว่าห้ามฟังเสียงไซเรนที่จะดังขึ้นในทุกคืนเด็ดขาด ให้พาแม่ของเธอหนีไป เพราะถ้าไปฟังจะเป็นเหมือนกับคนอื่นในหมู่บ้าน ส่วนตัวของเขานั้นที่ยังศรัทธาอยู่ก็ยังมีสติพอแต่ก็ต้องแลกกับการที่ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ และในวินาทีนั้น เสียงไซเรนก้องไปทั่วทุกสารทิศ เคียวอิจิที่ปิดหูก็ถึงกับปวดหัวขึ้นมาทันที ในเวลาเดียวกัน คนในหมู่บ้านก็กำลังเดินไปที่ใดที่หนึ่ง เมื่อเสียงหยุดลง เคียวอิจิก็กำลังจะกลับบ้าน แต่เขาก็ไปเห็นไฮยามะและคนในหมู่บ้านตรงไปที่โรงงานที่ตั้งใหม่ ทำให้เขารู้ว่าผู้ชายทั้งหมดในหมู่บ้านนั้นมาเป็นแรงงานให้กับไฮยามะขุดหลุมขนาดใหญ่เพื่อใช้ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และเหล่าผู้หญิงก็อุ้มเด็กทารกเดินไปที่โรงงานด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็มีแม่ของเขาด้วย คิวจิสงสัยมากว่าทำไมเด็กทารกในหมู่บ้านถึงได้เยอะขนาดนี้ พอคิดได้ มันก็อาจจะเกี่ยวกับข่าวที่เด็กทารกถูกลักพาตัวไปก็ได้ แต่มันก็เป็นไปได้ยากเกิน หลังจากนั้นเสียงเด็กทารกที่ผู้หญิงในหมู่บ้านอุ้มมาก็เงียบลง คงไม่ต้องบรรยายก็รู้นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คิโอจิไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น และในตอนนั้นไฮยามะก็บอกกับคนอื่นว่า พิธีจำเป็นต้องมีสาวสวยเป็นเครื่องสังเวย และมีคนในหมู่บ้านเล็งที่จะให้โชโกะเป็นเครื่องสังเวย เคียวจิที่ได้ยินแบบนั้น ก็ล้มลุกคลุกคลานออกไปจากที่นั่นเพื่อไปบอกกับโชโกะถึงเรื่องนี้ พอเขาไปถึงบ้านของโชโกะก็พบว่ายามาอุจิพ่อของโชโกะก็ถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้ว ในสภาพที่ดูไร้หนทางและสิ้นหวังและอาจเป็นเพราะมนต์ดำก็ได้แทนที่จะขึ้นรถบัสหนีไปแต่เคียวจิกลับพาโชโกะมาซ่อนที่บ้านของตัวเองก่อน และเขาก็มัดแม่ของเขาไว้อยู่กับที่พร้อมซักไซ้ถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แม่ของเขาก็ตอบแบบปัดไป ในคืนนั้น เสียงไซเรนก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ของเคียวอิจิบอกให้เขาปล่อยเธอเพราะต้องรีบไปลักพาตัวเด็กทารกมาให้กับครูฟิสปีศาจที่สง่างามมากกว่าดอแมน ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็จะถูกกินเอง ในตอนนั้น แม่ของเคียวอิจิ ก็มีปีกงอกออกมา แม่ของเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ครูฟิสมอบให้และให้เฉพาะผู้หญิงในหมู่บ้านเท่านั้นด้วย เธอพูดพร้อมกับโทษเคียวอิจิด้วยว่าที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้เพราะคนหนุ่มสาวหนีเข้าเมืองกันหมดถ้าคนเหล่านั้นยังอยู่เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น รู้สึกตัวอีกทีทั้งเคียวจิและโชโกะก็เดินไปทางโรงงานของดอแมนแล้ว และพิธีกรรมเรียกซาตานของดอแมนก็เริ่มขึ้น โดยที่ตรงนั้นมียูคาริไปเป็นเครื่องสังเวยแทนโชโกะ เมื่อดอแมนใช้มนต์ดำเรียกครูฟิสก็ได้มีมือขนาดยักษ์ออกมาจากบ่อเลือดที่มาจากเด็กทารก ดอแมนกำลังจะประทานเครื่องสังเวยแด่ครูฟิสแต่ยูคาริกลับผลักดอแมนให้ครูฟิสถูกกินแทน ยูคาริเองก็กำลังวาดอะไรสักอย่างลงบนพื้นในตอนนั้น และเสียงของซาตานในบ่อก็ดังออกมา ดังยิ่งกว่าเสียงจากไซเรนอีก และผู้หญิงในหมู่บ้านก็กางปีกออกทุกคนรุมกินผู้ชายในหมู่บ้าน แม้แต่โชโกะ เธอก็กลายร่างด้วย ในตอนนั้น ยูคาริบอกให้เคียวจิอยู่ในวงแหวนที่เธอวาดขึ้น เพราะพวกนั้นไม่สามารถเข้าใกล้และทำอะไรคนที่อยู่ในวงแหวนได้ และในจังหวะเดียวกัน โชโกะก็ถูกครูฟิสจับไปทั้งอย่างนั้น เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เคียวจิได้เห็นโชโกะ จากนั้นซาตานก็ได้พาลูกสมุนของตัวเอง มุ่งหน้าไปทางตะวันออก ราวกับจะให้โลกนี้ไปสู่ยุคมืด เสียงไซเรนอันน่าสะพรึงกลัว ก็จะดังก้องไปทั่วโลก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหมู่บ้านเสียงไซเรนโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้มากตอนอ่านผ่านๆก็ธรรมดานะแต่พอมาอ่านอีกรอบเพื่อทำคลิปผมกลับสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาทันทีเลยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามกันให้ดี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ